สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่สู่คนเด้อมื้อนี้ก็อยู่ตารางเฮือนตารางซานพี่น้องมื้อนี้สิมา ขูดเนื้อม่วงเห็ดมะม่วงกวนเนาะเพราะมันชุกหลายช่วงนี้เนาะมะม่วงกระโซน้อยให้พี่น้อง อยู่หั่นอีก สองถังอันนี้ หรือว่าถังก็กว่านี่แหละพวกเมื่อวานนี่เขาเก็บเริ่มถังน้อยเนาะ พอใช้กระลิ่นอยู่ จักที่ได้สำใดตัวนี้เก็บมาเช้าได้นี่ เก็บมาเช้ามันอยากแข็ง เอาโต๊ะ เอาโต๊ะในกระสอบ อันนี้คือเขาล่างเรียบร้อยเลยนี่ โอ้ตัว อยากเน่าไว้อะไร สุกงอมงอม ขูดเอาเนื้อมัน ไปใช่ไหม ฮะ เพื่อสิได้โอ้ยเพื่อสิแล้วก็บ่แม่นง่ายอีกได้ แน่ไปหาซื้อผัก บ่สบายพี่น้องเอ้ย เป็นโรคอะไรยังแบบ ก้อนก้อนก้อนอิหยังว่าในตับ ก็เอิ้นก้อนหยังนะก้อนเลือดบ่ เมื่อวานให้บ่พรพาตรวจโรงพยาบาลมุกดาหารเนาะ เว้ย ข้ามไปตรวจอยู่คลินิกมุกดาหารนะพวกเป็นไปโรงพยาบาลเห็นคนหลายก็เลย บ่ไหวก็เลยไปทะไปตรวจอยู่คลินิกเนาะ กระดูกป่งแน่โอ้ยสารพัดโรค คนอ้วนแต่สารพัดโรค จากจากสองมิลบอกเขาเอิ้นสองมิลหรือสองเซนที่มันอยู่ในตับนะเป็นก้อนนะ แล้วหมอเพิ่นให้ ไป ก็เอิ้นหยังสแกนบ่สแกนหยัง สแกนเบิ่งอยู่ของหมอใหญ่บัดนี้ สแกนแล้วจังเจาะเนาะตัวสแกนนี่ก็ แพงอยู่ได้เพิ่นว่า ประมาณหมื่นสองค่าสแกน แต่ตัวเจาะออกนี่ เจาะก้อน ก้อนเลือดในตับบ่เขาเอิ้นหยังนะเขาก็พังบ่คักนะบ่พรเว้าเมื่อวาน ก่อนในลาวเขาก็ไปหาหลายโบสถ์แล้วมันก็บ่เซาเด้ คันตัวเจาะนี่แพงหมอว่ะ บ่ได้ถามราคาจักสิเท่าใดแบบ เว้าบ่ได้หั้นนะ ว่าเจ็ดแปดหมื่นโหตาย งัวเบิดคอกก็บ่พอดอกเจ็ดแปดหมื่น ราคางัวแฮ่งบ่เป็นราคาช่วงนี้เนาะ ขูดมะม่วงพี่น้องเอ้ยทั้งเว้าไปนำ โรครุมเร้า ไปหาหมอนี่เดือนหนึ่งก็ได้ลบ หาหมออยู่บ้านเฮานี่นะ ไปตรวจอัน โรงหมอลาวเวียดกะก็เจ้าก็เว้ากันเนี่ยโรคอันเดียวกันนี่แหละ ไปตรวจอยู่ไทยอีกก็เว้าคือกัน
อยาก อยากเบิ่งการ์ตูนเครื่องนี้
ถึงได้ลูก
เครื่อง ซักสีดำหัน
รับสีดำโทรศัพท์ในเฮือนค่ะบ่โทรศัพท์อีห้างบ่
ห้าหัน
อืมไปที่แม่พาเขาไปเอามาสบายดีปะลุงก่อนไว้
ห้า
เอาเฮ้อะว่าฉันลูกกัน
มาดีแม่มึง
เอา ให้ทำ แป๊บหนึ่งเด้อเชแป๊บหนึ่งเด้อแม่ไปล้างมือก่อน
แม่
เธอ เธอลูก
แม่ แม่
เธอ
แม่
ไม่ยังลูก
แม่
หืม คันโตไปจอนก็สิได้ใช้เวลาหลายมื้อแล้วเนี่ยบัตรขาวก็ต้อง
บด
จักสิแนวใดแล้วเนี่ย
ดีบด ดี อ่าฮะ
เพื่อพักพื้นมาชกเสมอผู้บ่ ชกซับคืนผู้บ่
อันนี้ผ้าลัง
มันเด้ขวดนมจ้ะเด้ ตัวใดมากได้สำนี้ เขี่ยวไผ่อ่อนๆเนาะเฮ็ดม่วงแผ่นไว้
น้องเจ้าอย่างนั้น
อืมเล่นท่าอยู่หันก่อนอย่าหน่อยจังเบิ่งกระตุ้นค่ะ คันมือไปสแกนว่าสิให้บ่พรเพิ่นพาไป สแกนเบิ่งอีกก่อนคันว่ามือเจาะมืออัน หมอว่าแนวใดพักคืนสองคืนไปเปลี่ยนเพิ่นให้เพิ่นไปนอนจักคืนหนึ่งไปเปลี่ยนมัน หมอว่าไป รักษาโตอะไรนะพี่น้อง เปลี่ยนกันแล้วเนาะแต่อยู่บ้านเฮาบ่ฮู้ว่าเขาเจาะได้บ่บุ มันจะขูดเอาเนื้อมันมานี่เนาะ เนื้อน้อยๆดอกม่วงนี่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำลายกว่า ใช้เวลาเคี่ยวอีกโอ้เป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าผมก็จะ เพื่อมันจะแข็งเพื่อมันจะเซ็ตตัว บ่ได้ใส่น้ำตาลเลยได้นี่ มีแต่เห็ดแบบเพียวๆแบบบ่ใส่น้ำตาล เห็ดออกบ่ได้ไปหาเห็ดพี่น้อง เห็ดปลวกออก เดี๋ยวขออนุญาตเห็ดเบอร์จึงให้เบิ่งเนาะว่าสิได้ลายอยู่ในม่วงสามถัง ตอนนี้เฮาก็ ขูดมะม่วงได้ประมาณนะพี่น้องเรือครึ่งถังคือเก่าถังนะเนาะอันนี้ได้แต่ซองถังน้อย มันยังแข็ง <laughs> เจ็บแอวแล้วก็ยาก่อนโอ้สีเหลืองงามมาเลย เขาจะมากวนหรือว่ามาเขี่ยวเนาะเขี่ยวสิไฟจะบ่ใส่น้ำตาลหรือว่าบ่ใส่ใดๆเด้อพี่น้องเด้อ แบบมะม่วงเลยล้วน เขี่ยวได้แล้วเขาจะไปตากแดดเนาะ แล้วก็ก้อไว้หรือว่าม้วนม้วนม้วนเห็ดคือทองม้วนนี่นะ ใส่กระพุกใส่หยังไว้กิน ข้างไผ่ไว้ แล้วก็ต้องไผ่อ่อนผมได้ถ้าไผ่แห้งนี่โอ้ บ่ได้ได้อันนี้ก็จักว่าแห้งหรือว่าจักอันนี้ก็ได้
แม่
ตอนนี้เขาก็เขี่ยวมาได้สักพักเลยนะพี่น้อง
เด้อ
มันก็ยังน้ำมันก็ยังลายอยู่เนาะต้องให้น้ำมันข้นๆกว่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยไผ่อ่อนชุดไอ้มันบกระเด็นไผ่แห้งมันกระเด็นตุบตับตุบตับตุบตับโอ้ย ดำดำเป็นเส้นมันเส้นมันเส้นม่วงมัน ดำดำนี่
ดำดูดีดำดูดีดำ ดำ
ตอนนี้เขาก็พอแล้วเด้พี่น้อง บ่ได้ให้มันแบบ เหนียวเนิดๆขันกวนใส่กระพุกไว้เลยให้มันเหนียวเนินเนาะอันนี้เขาจะตากแดดเนาะก็จะให้มันได้ประมาณ บางคนอยากเห็นให้มันแบบน้ำมันแห้งงวดกว่านี้ก็ได้เนาะ เราคอยพอแล้วสัก หอมหอมหวานหวานเคี่ยวใส่ไผ่อ่อนๆเนาะ ได้ช้ำนี่ บัดน้ำมันแห้งไม่ได้ได้ช้ำนี่เลยนี่ เพราะมันเย็นจังนอนสีมาตากใส่กระด้ง ฉีกถุงแล้วก็ตากกระด้งเศษตรงมันดำติดผนังมัน ตอนนี้เขาก็เอามาตากส่วนหนึ่งเลยไปเคี่ยวต่ออีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเผื่อตัวนี้แห้งเนาะ บางเถื่อตัวน่ะเคี่ยวจนว่ามันแข็งจนได้นะพูดเลย ยังบริตากมันพื้นถิ่นโบราณนี่อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด สีก็เหลืองแบบนี้เนาะถ้ามันแห้งสีมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง